ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังพี่น้องเกษตรกรแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์ เมื่อพบกันแล้วก็มีเรื่องราวมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบรับฟังกันนะครับ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของพี่น้องชาวนาสักหน่อย นะครับ คือพูดถึงความเป็นชาวนาเนี่ยก็แปลกดี คนเป็นชาวนาก็บอกโหเบื่อ ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็เลยต้องทำนาอยู่อย่างนี้ นะข้าวสารก็มีราคาแพงข้าวเปลือกก็มีราคาถูกชาวนาร้องแลกแหกกระเชอแค่ไหน ก็ไม่มีใครสนใจที่จะฟัง ผมก็พูดคำแรงๆซึ่งก็มีหลายคนก็เตือนมาให้ผมพูด ผมบอกว่าลือว่าประเทศนี้ เขาเลี้ยงชาวนาไว้เป็นทาสอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าผมนั้นพูดดูเหมือนไม่ได้ไปด่าทอใครแต่ว่าคำพูดนั้นรุนแรงมากท่านก็ว่าอย่างนั้นนะฮะก็อสุดแท้แต่ใครจะคิดอ่านเป็นประการใด แต่ที่แน่ๆก็คือว่า เรื่องนี้ ผมจะ วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็จะนำเสนอ เพื่อเป็นทางรอดทางออกของชาวนา บางส่วนนั้นชาวนาต้องเป็นผู้ที่ ปรับปรุงในส่วนของชาวนาเอง บางส่วนนั้นจะต้องมีคนมาช่วย จะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวขี่เครื่องบินขี่เรือขี่อะไรมาก็ได้ นะมาช่วยชาวนา นะเพราะว่าลำพังชาวนานั้นทำอะไรไม่ได้ ผมเห็นข่าว ชาวนามาเดินขบวน มาเรียกร้อง สิทธิ์ ของการเป็นชาวนาที่อยากจะให้ชาวบ้านชาวช่องที่เป็นผู้บริหาร ช่วย เห็นแล้วก็เป็นที่น่าเวทนา คือทุกครั้ง ที่ผมเห็นใครเขาต้องมาเรียกร้องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันมันทำให้คิด ว่าทำไม เราถึงต้องรอให้เขามาเรียกร้อง หรือถ้าเขามาเรียกร้อง ทำไมเราถึงจะไม่นั่งฟัง เขาถามเขาเรียกร้องอะไร เขามีปัญหาอะไร แล้วเราจะส่งคณะกรรมการคณะกรรมเกิน นะคณะไหนเข้าไปแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ถ้าเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นการสะท้อน นะปัญหามุมมองให้เราเห็น ว่าเออคนกลุ่มหนึ่งเห็นเป็นปัญหาคนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเห็นไม่เป็นปัญหาเราก็มานั่งพูดคุยกัน มันก็ไม่ต้องมีใครเดือดเนื้อร้อนใจด้วยเหตุอะไรทั้งหลายทั้งปวง ผมก็คิดอย่างนั้นนะแต่ทีนี้ผมก็จะฝากไปที่ชาวนา ฝากว่าอะไร ฝากว่าแนวทางการแก้ปัญหาชาวนาเนี่ยอย่าแก้ปลายเหตุ อย่าแก้เลยบอกว่าเมื่อไหร่ราคาข้าว ฉันถึงจะแพง นะเมื่อไหร่จะลดราคาปุ๋ยให้มันถูกลงเมื่อไหร่จะลดการใช้สารเคมีให้มันถูกลง อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปลายเหตุทั้งนั้น ต้นเหตุ ถ้าจะแก้ต้นเหตุต้องแก้ยังไง อันนี้ผมก็เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่พรรคการเมืองต่างๆก็เริ่มตะลุยหาเสียงกันแล้ว เพราะว่าเป็นปลายสมัย หรือไม่งั้นก็อาจจะไปก่อนก็ไม่รู้จริงๆจะเป็นยังไงนะผมก็อยากจะนำเสนอแนวคิดอันนี้ท่านก็ช่วยไปทำให้ผมหน่อยความจริงก็ไม่ได้ทำให้ผมทำให้ชาวนา แต่ท่านทำให้ชาวนาดีขึ้น ก็เท่ากับทำให้ผมนี่แหละเพราะว่าผมรับปากกระเตียผมมาตั้งแต่เด็กๆว่าวันหนึ่งมีโอกาสเรียนหนังสือ จะทำยังไงให้ชีวิตชาวนามันดีขึ้น กว่าที่เห็นอยู่ นะเพราะว่าเตี่ยผมก็สอนมาตั้งแต่เด็กแต่อ่อนแต่ออกว่า ถ้าจะดูเศรษฐกิจชาติให้ดูที่ชาวนา ถ้าชาวนาดี ทุกอย่างจะดีไปหมด นะฮะสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกแปรงสีฟัน นะฮะเทปเพลงอะไรต่ออะไรดีหมดแหละ ถ้าชาวนาดีเพราะชาวนาเป็นฐานรากของประเทศ เป็นเสาเข็มต้นเล็กๆที่ถ้าเสาเข็มแข็งแรงบ้านเมืองย่อมแข็งแรง นี่เตี่ยผมก็พูดไว้อย่างนี้ ทีนี้พอผมมาเรียนหนังสือหนังหาแล้วผมก็พบว่าอ๋อ ไอ้ที่มันไปไม่ถึงไหนก็เพราะอะไร เพราะชาวนาอยากปลูกข้าวพันธุ์ไหน เขาก็ปลูกเท่าที่พันธุ์เขามี เขาก็ปลูกไป ตลาด ต้องการข้าวพันธุ์ไหน นะฮะก็ได้แต่บอกว่าชาวนาก็ปลูกข้าวไม่ตรงตามสายพันธุ์ก็คุณก็ไม่เคยบอกว่าก็จะให้เขาปลูกพันธุ์ไหนใครจะรับซื้อซื้อในราคาเท่าไหร่ และเราก็เริ่มเห็นว่า ข้าว ซึ่งจัดอยู่ในพืชที่เราเรียกว่าพืชอุตสาหกรรม นะฮะพืชบางชนิดเราปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม พืชบางชนิดเราผลิตเป็นพืชน้ำมัน เอาไปผลิตเป็นน้ำมันทานตะวันถั่วลิสง เนี่ยเรียกน้ำมันถั่วน้ำมันปาล์มอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ข้าว เราผลิตมาเพื่อแปรรูป ในอดีตการผ่านมาแปลอย่างเดียว คือแปลจากข้าวเปลือกไปเป็นข้าวสาร แต่ในยุคปัจจุบันไม่ใช่ เราแปรรูปข้าว จากข้าวข้าวเปลือกไปเป็นข้าวสาร และเรานำเอาข้าวที่ได้นั้นไปแปรรูปเป็นเครื่องสำอางไปแปรรูปเป็นขนมกรุบกรอบไปแปรรูปเป็นอาหารอะไรอีกอ่ามากมายหลากหลายชนิดเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้เกิดขึ้นมากกว่าแต่เดิม แต่ว่า ผลจากการเพิ่มมูลค่านั้น มันไม่ได้ตกกับชาวนาเลยครับ แต่ถ้าไม่มีชาวนาท่านก็จะไม่มีข้าวไปแปรรูปให้เกิดขึ้นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสังคมมันก็เลยกลายเป็นว่า ไปบีบซื้อข้าวราคาถูก นะฮะเสร็จแล้วก็ไปขายเป็นข้าวสารราคาแพง นะแล้วก็ไปแปรรูปเอาไปทาหน้าเอาไปทำอะไรต่ออะไรในราคาแพงๆซึ่งผลกำไรตรงนี้ไม่ถึงมือชาวนา เพราะฉะนั้น ผมคิดยังไง ผมคิดแบบอ้อย ผมคิดแบบอ้อย เพราะสมัยก่อน อ้อย ถึงฤดูขายตัดอ้อย ชาวไร่ ไม่รู้จะต่อสู้ยังไงเอารถบรรทุกมาปิดถนน นะฮะต้องมีการเพื่อการเจรจา แล้วก็ว่ากันเป็นรายปีจนกระทั่งชาวไร่อ้อยแล้วก็ผู้คนผู้เกี่ยวข้องในแวดวงการอ้อยขออนุญาตเอ่ยนามสมัยนั้นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็คือท่านพระท่านจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยา ก็มาประชุมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเนี่ย นะครับแล้วก็ดำเนินการอันนี้ก็ต้องแปลว่าเหตุการณ์ต้องหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะเพราะมหาลัยเข้ามาอยู่ที่นี่ประมาณปีนั้น นะครับที่ห้องสลสามสามหนึ่งผมก็อยู่ในห้องนั้นด้วย ที่สุดเขาก็ได้ระบบ เจ็ดสิบ สามสิบ ระหว่างชาวไร่อ้อยและก็โรงงานน้ำตาล นะก็แบ่งกัน นะระหว่างน้ำตาลแล้วก็ กากน้ำตาล แต่เดี๋ยวนี้ชาวไร่อ้อยก็ยังไม่ได้แบ่ง สำหรับเรื่องของคนที่ไปผลิตแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรประมาณอย่างนั้น ชาวนา ก็ต้องจัดระบบครับ พี่น้องชาวนาถ้าจะเรียกร้อง ได้โปรดกรุณาเรียกร้องว่าให้ ราชการจัดระบบการผลิต ของชาวนา นะฮะจัดระบบยังไง ผมยกตัวอย่าง หนึ่งโรงสี หนึ่งโรงสี จะมีชาวนาที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบกี่คน หนึ่งคน จะปลูกข้าว มีกำหนดกันว่ากี่ไร่เอาตกลงตีซะว่า คนละยี่สิบห้าไร่ แปลว่าชาวนาหนึ่งคน คุณจะมีที่มากที่น้อยไม่รู้ สูงสุดคุณจะผลิตข้าวคนละยี่สิบห้าไร่เป็นหนึ่งโควต้าการ ผลิตข้าว สำหรับป้อนโรงสีนั้น ในหนึ่งโรงสีจะมีชาวนากี่คน และโรงสีนี้ จะปลูกข้าวพันธุ์อะไร ต้องผลิต นะผลิตพันธุ์ข้าวนี้ขึ้นมาโดยใช้ชาวนานั่นแหละเป็นผู้ผลิตพันธุ์ข้าวแล้วแจกจ่ายพันธุ์ข้าวเข้าไป เพื่อท่านจะได้ไม่มาอ้างว่าเวลานี้ตลาดพันธุ์ข้าวนุ่มดีแต่เรามีแต่ข้าวแข็ง นะก็เราไม่เคยมีการจัดการไง นะฮะแล้วคนที่จะทำเรื่องนี้ได้ดีนะไม่ต้องรอให้ชาวบ้านมาเดินขบวนนะคืออะไร คือสภาเกษตรกรแห่งประเทศไทย นี่ก็ส่งข่าวไปถึงท่านประภัสปัญญาชาติลักษณ์ แล้วก็ประธานสภาเกษตร จากจังหวัดต่างๆด้วย ทำไมไม่จัดประชุมออนไลน์เลย แล้วก็รีบมาเซตระบบกัน นะฮะติดขัดตรงไหนอย่าบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ตรงไหนค่อยๆแก้ไป ถ้าทำได้อย่างนี้ ระบบการผลิตข้าวเพื่อ อาการอุตสาหกรรม จะเริ่มเข้าระบบ นะฮะ โรงสีกับชาวนา ก็ตกลงก็จะมีหุ้นส่วนกัน พอถึงหนึ่งปี คณะกรรมการอ่า อ่ากนขคณะกรรมการข้าว ก็จะกำหนดว่าปีนี้ตกลงดูตามตลาดอะไรต่ออะไรต่างๆแล้ว ข้าว ตกลงจะได้ราคาเท่าไหร่ ว่ามา แต่ อันนั้นเป็นราคาเบื้องต้น ที่ชาวนาเอาไปก่อน นะฮะแล้วยังจะต้องมามีส่วนแบ่ง กับหุ้นส่วน ก็คือโรงสีกับ ชาวนานั้น เป็นเหมือนหุ้นส่วนเดียวกัน ถ้าทำอย่างนี้นะ พ่อค้าข้าวไม่มีปัญญามาบีบราคา นะฮะเพราะว่าโรงสีกับชาวนา จะมีพลานุภาพ จะมีพลัง อันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่พอใจแปรรูปเอง ไปเป็นอะไรไปเป็นข้าวถุงไปเป็นข้าวสารไปเป็นเครื่องสำอางหรือจะไปเป็นขนมกรุบกรอบก็แล้วแต่ ในกลุ่มโรงสีกับชาวนา ที่จะแปรรูปกันไปเราก็อาจจะเรียกกลุ่มนี้ว่า สมมตินะ สมมติเป็นโรงสีในจังหวัดสุพรรณบุรี ผมก็จะเรียกรวมว่า ผู้ผลิตข้าว ในจังหวัดสุพรรณบุรี เรียกว่าบริษัทค้าข้าวสุพรรณบุรีจำกัด ชัยนาทก็บริษัทค้าข้าวชัยนาทจำกัดบริษัทค้าข้าว สิงห์บุรีจำกัดอะไรก็ว่าไป นะฮะ แล้ว ในแต่ละโรงสี นะก็อาจจะเป็น บริษัทค้าข้าวสุพรรณบุรีหนึ่ง สุพรรณบุรีสองสุพรรณบุรีสามสี่ห้าหกเจ็ด ในหนึ่งจังหวัด จะมีกี่เจ้ากี่โรงสีที่ดำเนินการสมมติยี่สิบ ก็มีสุพรรณบุรีหนึ่งถึงยี่สิบ เป็นหนึ่ง หุ้นส่วนองค์กร นะฮะชาวนาก็จะได้ไปทุ่มเทของการผลิตว่าเราจะผลิตยังไงให้ได้ข้าว ที่คุณภาพตามที่ตลาดต้องการ และต้นทุน นะคราวนี้อยู่ที่ฝีมือใครละ ว่าใครจะลดต้นทุน ได้มากที่สุดแต่ผลผลิตไม่ลด นะครับ ไม่ได้จังกระตายปลูกข้าวไป ตามยถากรรมพอถึงเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ รีบๆไล่แห่ข้าวเอาไปไว้ลงสีเพราะว่ายุงฉางก็ไม่มีลานตากข้าวก็ไม่มีมีก็มีที่โรงสีนู่น นะฮะเพราะฉะนั้นทำไมเราไม่รวมตัวกันทำแบบนี้ ผู้ยิ่งใหญ่ในบ้านเมืองนี้รู้ไหม ผมว่าเขารู้ เรารู้แล้วทำไมเขาไม่ทำ ผมว่า พ่อค้าข้าวพ่อค้าส่งออก ยังมีอิทธิพลสูงอยู่ แล้วมีกี่คน มีกี่เจ้า ที่ค้าข้าวในระดับประเทศ เนี่ยมันก็เหมือนกัน หวย หรืออะไรอะไรมันก็แบบเดียวกันนี่แหละ แต่ทำไมประเทศไทย ไม่กล้าทลาย นะกลัวเขาจะจนเหรอ เขาไม่จนแล้ว เขารวยขนาดนี้ นะฮะมีกินไปชั่วลูกหลานเหลนแล้ว นะถึงเวลาชาวนาบ้าง ทำได้ไหมแบบนี้ เคยมี ตัวแทนที่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกนะเขาเป็นตัวแทนพรรคไหน เมื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เขาพยายามพูดแนวนี้แนวคิดเนี้ย ในหลายพืช แต่ว่า เขาก็อาจจะอ้างได้ว่าเขาไม่ได้ดูแลกระทรวง นี้เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เขาก็อาจจะอ้างอย่างนั้นได้เพราะว่าบางทีเขาก็ อ้าง นู่นนี่นั่นไอ้ตอนจะเลือกตั้งก็รับปาก นะครับ ราคาค่าแรงขั้นต่ำจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ก็พูดอะไรก็ได้ขอให้คนไปลงคะแนนเสียงให้หลังจากนั้นก็ถีบหัวชาวบ้านส่ง นะโดยไม่สนใจคำพูดตัวเองว่าเคยพูดอะไรไว้บ้าง เพราะฉะนั้นที่ผมเรียกร้องเนี่ย ผมไม่ได้เรียกร้องเฉพาะข้าว ผมเรียกร้องข้าว ข้าวโพด ข้าวโพดกับโรงสี กับไซโล รับซื้อข้าวโพดก็ต้องเจรจากัน นะฮะโรงงานอาหารสัตว์ก็ต้องเจรจากัน นะปาล์มน้ำมัน นะสวนปาล์มกับ โรงงาน ปาล์มน้ำมัน จะต้อง ทำยังไง นะมะพร้าว นะกับอุตสาหกรรมมะพร้าว จะทำยังไง มันสำปะหลังกับโรงแป้ง นะคือมันจะต้องอยู่กันแบบ ญาติพี่น้อง ร่วมชาติที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะเพราะว่าโรงงานถ้าไม่มีมันสำปะหลังมาป้อน นะฮะ ถ้าโรงมันไม่มี คนปลูกมันสำปะหลังมาป้อน นะครับ มันก็ไม่รู้จะผลิตอะไร นะเพราะมันสำปะหลังนี่คนอาจจะเข้าใจ แค่ว่าเอาไปทำมันเส้นส่งออกไม่ใช่นะอุตสาหกรรมมันสำปะหลังโอ้โหมันเยอะแยะ เขามาทำเป็นเฟรนช์ฟรายก็ยังเคยมีคนทำแล้วก็แม้กระทั่งกล่องกล่องกระดาษนะ ไอ้ที่ท่านเห็นเคลือบมันๆนั่นน่ะ มันก็มาจาก มันสำปะหลังเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ผมทำไมคิดเรื่องนี้ ผมไปประชุม ชาวบ้าน ในเรื่องเกี่ยวกับ เพลี้ยแป้งสีชมพู ที่ระบาดในมันสำปะหลัง เวลาจะเรียกชาวบ้านมาประชุมเนี่ย ใครมีพลัง ถ้าราชการ ไปเรียกชาวบ้านมาประชุม ปัจจุบันนะ กรมต้องจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงให้ชาวบ้านนะ ชาวบ้านถึงจะมาประชุม แต่ว่า ถ้าโรงแป้ง นะโรงมัน เรียกชาวไร่มาประชุม โอ้โหมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เพราะไม่งั้นชาวบ้านไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหน เนี่ยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องจัดระบบครับ ถ้าเราจัดระบบอย่างนี้ได้เนี่ย มันเป็นระบบเกษตรแบ่งปัน เดี๋ยวนี้ในภาคเอกชนหลายส่วน ที่เขาทำกับการเลี้ยงสัตว์ นะแล้วเขาก็ไปเรียก ชื่อไม่เพราะ เขาไปเรียกว่า เกษตรพันธสัญญา มันฟังดูแล้วมันเหมือนมีโซ่มาล่าม เหมือนมีเชือกมาห้อยคอยังไงไม่รู้ เกษตรพันธสัญญา ผมว่าไม่เอาดีกว่า เรียกใหม่ ผมว่าผมเรียกระบบเกษตรนี้ว่าระบบเกษตรแบ่งปัน นะฮะหรือจะเอาให้โก้เลยเอาระบบเกษตรแต่จะไปใช้คำว่า คนละครึ่งมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่คนละครึ่งเอาแบ่งปันนี่แหละ นะฮะหรือว่าระบบเกษตรปันส่วน ก็แล้วแต่คุณจะไปตั้งชื่ออะไรให้โกโก้ในแต่ละพรรคการเมืองคุณก็มีระดับมันสมองวางแผนเยอะแยะมากมายก่ายกองคุณก็ไปวางเขาเอง แต่ที่สุดแล้วใครจะผลิตพืชอุตสาหกรรม ข้าวมะพร้าวปาล์มน้ำมันข้าวโพดนะมันสำปะหลัง เนี่ย อ้อยอ้อยทำแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย ก็ไปจัดการครับ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยขบวนการผลิต เรารู้เลย ตกลงปีนี้ เราจะผลิตข้าวนุ่ม นะที่เรียกข้าวพื้นนุ่มเนี่ย นะเดิมเรามีข้าวแข็งใช่ไหมแปรรูปทำขนมจีนทำก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตาม แล้วก็มีข้าวหอมมะลิ ใช่ไหมฮะหอมปทุม ทีนี้เวียดนามก็ไปผลิตข้าวนุ่ม เดี๋ยวนี้เราก็มีแล้วพันธุ์ข้าวนุ่ม นี่เราก็ดูสิตกลงปีนี้ทั้งประเทศ เราจะผลิตพันธุ์ข้าวหอม โรงสีไหนกับชาวนากลุ่มไหน จะเป็นผู้ผลิต ผลิตไป ใครจะผลิตข้าวพื้นนุ่ม ปริมาณความต้องการของโลกเท่าไหร่ นะ อันนี้ที่ผมพูดเพราะว่าผมอยู่ในแวดวงการเกษตรมา เป็นนักจัดรายการมาตั้งหนุ่มๆจนถึงปัจจุบัน เขามีเอกบอร์ดนะมีคณะกรรมการข้าวมีคณะกรรมการเยอะแยะไปหมด แต่ว่า ไม่ไม่มีทิดบ้วนบางประมาไม่เคยเป็นนะมิลบอร์ดนะมีหมด บอร์ดสนิทกันเลยก็ มีหลายบอร์ดไม่แต่ไม่ใช่พูดชื่อที่แล้วมานะเดี๋ยวจะว่าไปว่าไม่ได้ว่าใคร นะครับ บอร์ดก็คือเขาเรียกว่าคณะกรรมการบริหาร นะครับนั่นน่ะ ท่านลองเอาแนวคิดนี้ไปทำอย่าเริ่มต้นจากคำว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ ผมพูดมาเยอะ นะฮะแล้วผมก็คุยกับหลายคนทุกคนก็มาพูดกับผมบอกว่าไปคุยกับผู้เกี่ยวข้องแล้วทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะอะไร มีอะไร ที่มนุษย์ทำไม่ได้ เราอยู่กันในโลกแห่งความเป็นจริง วันนี้ เราจะไปอยู่ในโลกเสมือนจริง แน่ นะฮะโลกจินตนาการ เงิน ก็ไม่มีตัวเงิน นะฮะอ่าก็ซื้อเหมือนเหมือนเล่นหุ้น นะบิตคอยน์นะฮะอ่าเป็นสกุลเงินขึ้นมาแล้ว เนี่ยแล้วก็บอกว่าเราก็อยู่กันในโลกเสมือนจริงนะฮะแล้วก็มีคำอะไรขึ้นมาใหม่ๆเมตาเวิร์ดอะไรต่ออะไรโอ้ชาวบ้านเวียนหัว นะครับ ไม่เข้าใจ นะแต่สำหรับผมผมก็แปลตรงตัวแล้ว โลกเสมือนจริงก็คือไม่จริง เพราะฉะนั้น ผมก็ชอบเพลงในโลกแห่งความเป็นจริง เธออาจเป็นหญิง ของใครไม่หวั่น แต่ในโลกแห่งความฝัน เธอเป็นของฉันของฉันผู้เดียวนี่นะฮะเออคนแต่งเพลงนี้นี่เขา เขาเขาจินตนาการไกลเนาะ เขารู้จักโลกเสมือนจริงมานานแล้ว เนี่ยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เอ่อแล้วถ้าเราบอกว่า ไอ้ของพวกนี้มันยังทำให้เป็นไปได้เลย เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะเริ่มต้นจากอุปสรรคที่บอกว่า ทำไม่ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเริ่มต้นจากคำว่าทำไม่ได้ <coughs> ขออภัยฮะทุกอย่างมันจบ แต่ปรัชญาชีวิตผมนะ ผมจะมีปรัชญาชีวิตบอกว่า ฉันทำได้ ฉันจะลองทำดู สมัยหนึ่งผมจัดรายการวิทยุ ผมอยากทำรายการโทรทัศน์ แต่ไม่ใช่เพราะความอยากดังนะ สมัยก่อนเขาใครจะไปจัดก็บอกว่าอยากดังอยากดังไม่ใช่อยากดัง แต่อยากทำ แต่ผมมืดบอดสนิทผมไม่เคยรู้เลยไม่เคยเรียนเขาทำยังไง ผมก็ค่อยๆคลำไปจนกระทั่งวันหนึ่งผมก็เริ่มเรียนรู้ และผมก็ทำรายการวิทยุ ผมก็เริ่มเรียนรู้ที่จะทำผ่านทาง YouTube ทำผ่านทาง Facebook นะฮะก็ยังแค่สองเครือข่ายนี้ นะฮะแล้วก็ยังอยากทำอีกเยอะนะ แต่ว่าผมเริ่มต้นจากอะไรครับ ผมเริ่มต้นจากคำว่า ฉันทำได้ ฉันจะลองทำดู ถ้าทำไม่ได้ ทำไม่ได้มันก็เจ้าไงมันก็เสมอตัว นะแต่ถ้าทำได้ มันคือผลกำไร เพราะฉะนั้น ผมฝาก นักการเมือง นักบริหาร ในระดับ กระทรวงกรมกรอง ผมฝากท่านผู้นำชาวนา ผู้นำองค์กร เกษตรกร นะฮะแต่ว่านี่ผมก็ไม่มีโอกาสได้ คุยกันเลยนะแต่วันนี้ ถ้าได้คุยกับท่านประภัสปัญญาชาติรักษ์ส่วนตัวนะสองต่อสองเนี่ย จะปิดห้องคุยกัน แล้วผมจะให้ท่านเนี่ย นะฮะ ไปเช่า ไอ้ที่เขาออนไลน์กันปัจจุบันเนี่ย แล้วท่านเปิดประชุมสภาเกษตรกรเลย นะเกษตรกรระดับผู้นำก็เข้ามาประชุมคุยกันให้โลกรู้ไปเลยว่าเรากำลังคิดอะไรและอุปสรรคปัญหาเราคืออะไรอย่าไปกลัว นะมาขึ้นมาเป็นตรงถึงตรงนี้แล้วอย่ากลัวครับ ผมเคยเจอกัน เมื่อตอนนั้นก็ปฏิวัติใหม่ๆนะที่ราชบุรี น้องประภัสก็มาคุยกันข้างเวทีบอกพี่ เวลานี้อยากทำเนี่ยมันยังทำไม่ได้เพราะว่าเรื่องของการเมืองมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่ออะไรหรือผมไม่รู้ ว่าไอ้เรื่องการเมืองมันมีถึง การรักษาเสถียรภาพของเก้าอี้ด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ นะแต่ว่า เราน่าจะใช้เวลาช่วงท้ายของชีวิต มาทำอะไรฝากไว้ให้กับบ้านเมืองอย่างถาวรยั่งยืนที่ผมพูดไว้นี้ แม้ผมตายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ทำให้ได้ นะแล้วเมื่อนั้น ชาวนาก็จะหลุดพ้นจากความเป็นทาส นะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งด่าทอกันเอาเงินไปช่วยช่วยแล้วถึงชาวนาเท่าไหร่ถึงหรือเปล่านะมันหลุดรอดไปไหนหรือไม่ อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าขยันช่วยแล้วคนช่วยเจริญเจริญเจริญขึ้นเรื่อย แต่คนถูกช่วยคือชาวนาหรือชาวบ้านหรือประชาชน ใกล้จะเป็นขอทานกันไปทุกวันทุกวันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ นะฮะไอ้ที่ผมพูดนี่ไม่ได้เกินจริงนะเพราะท่านดูสิ คนทำไปทำมากลายเป็นอดอยากปากแห้ง ต้องไปรอตู้ปันสุขต้องไปรอคนมาแจกข้าวแจกนู่นแจกนี่แจกเงินแจกอะไรต่ออะไรแล้วไงฮะ เราก็ได้เห็นตัวอย่าง นะฮะองค์กรขนาดย่อม ที่ เราเรียกกันว่าอบต.ถึงเวลาเลือกตั้งเป็นยังไง เขาก็เอาเงินมาฟาดหัวเรา เสร็จแล้วหลังจากนั้น ก็ไม่เห็นเขาทำอะไร ฝุ่นหน้าอบต.ก็เต็มไปหมด ถนนขี้ดินขี้เลนมันก็อยู่หน้าอบต.นะเขาทำที่ไหน นะฮะแล้วชาวบ้านมีสิทธิ์ไปพูดอะไรไหมไม่มี ไม่มีเพราะคุณไปรับเงินเขามาเลือกเขาเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีใบเสร็จไม่มีหลักฐานมันเป็นความสมยอมของคนทั้งสองฝ่ายอ่ะก็ว่ากันไป นี่ก็เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ผมก็ไม่ได้พูดเรื่องลักษณะอย่างนี้บ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อท่านฟังแล้วคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเฮ้ยแนวคิดนี่มันดีนะ มันพอได้นะท่านลองเอาไปประยุกต์ครับแล้วทำให้มันเป็นจริงเพราะเป้าหมายเราคือ ทุกคนอยู่ได้ทุกคนอยู่กันอย่างแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์